ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกวัดศิวดลและนางเอกสุดน่ารัก น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหเพลงเนี่ยติดหนึ่งในมาแรง ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหแฟนคลับ FC แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ของพระเอกวัดศิวดลนะครับ โอ้โหกรี๊ดหนักมากเลยนะที่เพลงเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นเพลงที่ ติดหูมากๆครับทุกคนเมื่อวานนี้เนี่ยเอาออกจากหัวอุ้มอิ่มไปไม่ได้เลยสำหรับเพลงนี้เล่น TikTok ทั้งวันนะครับ และอีกหนึ่งเลยก็คือแม่เหล็กที่ดึงดูดคนที่ไปดูนะครับ นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งต้องบอกได้ว่างานนี้คือ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เข้าไป support พระเอกวัดศิวดลเยอะมากๆนะครับนะ วันนี้เนี่ยพระเอกวัดศิวดลเนี่ยได้รางวัลน้ำใจจาก FC หรือใครไม่รู้แหละ 100,000 บาทด้วยนะครับ เราไม่แน่ใจว่าเป็นใครที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกวัดศิวดลนะ แล้วเพลงนี้อุ้มอิ่มคือแบบติดหูแล้วก็เพราะมากๆนะครับสำหรับเพลงนี้ก็คือต้องแบบว่า โอ้โห รวมๆแล้วเนี่ย เสียงร้องพระเอกวัดคือเอ่ยมาคำแรกคือแบบกินใจแล้วอ่ะลูกเอื้อนเนาะลูกเอื้อนคำแรกนะครับ แล้วก็ดนตรีคือแบบกระแทกใจมากๆนะครับชอบมากครับทุกคนแล้วก็นางเอก MV สวยมากนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ารักมาก แล้วก็เล่นได้ดีมาก แววตาท่าทางใสซื่อ แล้วก็เป็นคนที่แสดงออกแบบธรรมชาติ อุ๋งอิ๋งบอกเลยว่ามีความสามารถตั้งแต่เด็กนะครับ เหมือนอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยพูดว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะดังได้ใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ศิลปินที่ เขาเรียกว่าอะไรอะออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โห เจอแล้วคือปั้นแล้วคือแบบออกอัลบั้มให้เลยแบบนั้นไม่ใช่นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง อาจารย์ประจักษ์ชัยบอกแบบนี้ พระเอกวัดศิวดลเนี่ยคือเป็นพระเอกมายาวนานมากๆ เรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหมาะสมแล้วนี่คือจังหวะเวลาของพระเอกวัดศิวดล แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนาะในวงเนี่ยเราโอ้โหพระเอกวัดคือเสียงดีอยู่แล้วไม่งั้นไม่ได้เป็นพระเอกสาวน้อยเนาะ คือมันถึงเวลาแล้วของพระเอกวัดศิวดลกับการสะสมชั่วโมงบินของตัวเองนะครับ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องประกวด มาตั้งแต่เด็กเลยนะ ประกวดมาตั้งแต่โอ้โห เพลงพี่ต่ายอรไทยอ่ะนะครับ ตั้งแต่อยู่ โรงเรียนบ้านนายุงใช่ไหมครับ น้องเนี่ยประกวดมาตั้งแต่เด็กเลยสะสมชั่วโมงบินมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย อุ๋งอิ๋งคือเด็กที่ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเนาะไม่ต้องพูดถึงเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อยู่แล้วนะครับ น้องน่ารักกับแฟนคลับทุกคนด้วยอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้น้องดังได้ทุกวันนี้แล้วก็ด้วยความกตัญญูด้วย ความที่น้องเป็นคนมุ่งมานะตั้งแต่เด็กนะครับเป็นคนที่อยากมีฝันเป็นคนที่มีฝันแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นทำให้ตัวเองเนี่ยมาถึงฝันได้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะเหมือนกับพระเอกวัดศิวดลแหละทุกคนพระเอกวัดศิวดลอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมายาวนานมากๆเลยนะแล้วไม่เคยคิดที่จะไปวงอื่นเลยเราก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคือดาวนะครับดาวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพระเอกวัดศิวดลอุ๋งอิ๋งคือ มันเหมาะสมแล้วกับเวลาที่พระเอกวัดจะแจ้งเกิดกับเพลงที่มันเพราะๆสักหนึ่งเพลงอะนะครับเพลงนี้เหมาะกับพระเอกวัดศิวดลมากๆคือเมื่อวานนี้เปิดเพลงนี้ให้เพื่อนฟังนะครับในรถเพื่อนบอกว่าฮะใช่เหรอใช่เสียงพระเอกวัดศิวดลเหรอปกติเราจะเห็นเขารำ กรรำหรือว่าเพลงต่างๆที่ไม่ใช่แนวเพลงเนี้ย คือพอมาเป็นพระเอกวัดศิวดลร้องเพลงนี้แล้วเรารู้สึกว่า มันใช่เลยมันใช่พระเอกวัดศิวดลเลยนะครับเพราะมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเอาเพลงนี้ออกจากหัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสไม่ได้เลยคือ ต้องฟังตลอดเวลา นะครับเมื่อวานนี้ฟังทั้งวันทั้งคืนกลับมาจากโคราชนะครับวันนี้เรามาทำงานที่กรุงเทพเมื่อคืนนี้เราก็ฟังอีกนะครับทุกคนฟังตลอดเวลาจริงๆคือเพราะมากจริงๆแล้วก็ ต้องยกความดีความชอบเนาะให้คนแต่งอาจารย์แต่งเพลงเมื่อวานนี้คือแต่งเก่งมากคือยังไม่ได้เข้าไปดูสักทีว่าใครแต่งเนี่ยนะวันนี้อีกก็ยังไม่ได้เข้าไปดูว่าใครแต่งนะครับ ก็ ไม่ได้ดูอะฟังแต่เพลงอย่างเดียวนะครับเนาะดีใจด้วยยินดีด้วยจริงๆกับพระเอกวัดศิวดลมันถึงเวลาแล้วแล้วก็ขอให้ครองนะครับหนึ่งใดมาแรงไปแบบยาวนานเลยต้องบอกด้วยว่าบอสโจเนี่ยมีเพชร อยู่ในวงอยู่แล้วคือแบบ มีเพชรเม็ดหลายๆเม็ดอยู่ในวงอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเม็ด เพชรเม็ดนั้นน่ะจะเปล่งประกายในตอนไหนตอนนี้พระเอกวัดคือเปล่งประกายแล้วแล้วก็เป็นพระเอกที่ มีคือตอนแรกเราเห็นพระเอกวัดเนาะ ยังไม่มีซิงเกิลเป็นของตัวเองถูกไหมครับกับเพลง กลั้นน้ำตาออกมาเต้ยอันนั้นเราก็มองว่า มันก็ยังไม่สุดมันก็ยังไม่แบบ เรารู้สึกว่าอะไรอะเรารู้สึกว่าเพลงนั้นอะมันยังไม่ใช่พระเอกวัดศิวดลหรือทุกคนว่ายังไงแต่ใช่แหละแต่ว่าเรามองว่ามันแบบมันยังไม่สุดแต่เพลงนี้คือสุดๆเลยเราอยากให้พระเอกวัดแบบออกเพลงแบบเนี้ยออกมาให้เราฟังแบบทุกวันเลยอะซึ่งโอ้โหเพราะมากแล้วก็ร้องเอาไว้ได้ดีมากๆเราอยากให้พระเอกวัดเนี่ยนะได้เพลงแบบนี้ไปตลอด มันเข้ากับพระเอกวัดมากๆครับทุกคนแล้วก็ได้นางเอกดีพระเอกดีนะครับอย่างน้องเต้าหยองยุคนเดชนะครับ แล้วก็ครูชินจังเนาะเอามาสร้างสีสันนะครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยโหมาคอมเมนต์ในช่องอิมเยอะมากบอกว่า support ดัน ช่วยเชียร์ช่วยชมนะครับ แล้วเมื่อวานนี้ด้อมในด้อมออก็คือแบบโอ้โห ส่งกันเข้ามาในกลุ่มสุดฤทธิ์เลยนะครับสำหรับด้อมออเมื่อวานนี้นะครับเนาะดีใจด้วยจริงๆครับ ดีใจด้วยกับพระเอกวัดมันถึงเวลาแล้วเนาะที่จะมีเพลงแบบดังแบบนี้ แล้ววิวน่าจะไหลเรื่อยๆเรื่อยๆครับเพราะว่าเป็นเพลงที่เพราะฟังได้ทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆเนี่ยคือเพลงที่ฟังได้ทั่วบ้านทั่วเมือง นะครับ ไม่ใช่แบบ แป๊บๆอะทุกคนสำหรับเพลงนี้อย่างอุงอิงอย่างเงี้ยอุงอิงก็คือฟังเพลงน้องเนี่ยฟังได้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วไม่ใช่แป๊บๆอะเป็นเพลงที่คุณภาพ เพราะเสียงน้องเนี่ยคุณภาพอุงอิงอะ ไม่ว่าเพลงไหนที่เป็นเพลงน้องก็เพราะฉะนั้นแล้วคนฟังได้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็วิวไหลเรื่อยๆเหมือนเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็คือแบบเนาะ คือแบบวิวไหลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยนะครับทุกคนก็ขอให้เพลงพระเอกวัดศิวดลเนี่ยไหลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ น่าจะ1 ล้านอยู่นะ ทุกคนเข้าไปช่วยกันดันช่วยกันเชียร์กันนะครับสำหรับเพลงพระเอกวัดเนี่ย นะครับ เนาะก็ส่งกำลังใจครับไปให้พระเอกวัดศิวดลด้วยก็แล้วกันคิดว่านะครับ เพลงนี้เนี่ย เป็นเพลงที่สร้างชื่อเนาะให้กับพระเอกวัดศิวดลเลย แล้วก็ ขอให้มีเพลงที่แบบ ปังๆนะครับ ปังๆต่อไปเลยนั่นเองนะครับทุกคน นะแล้วก็วันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปฟังรีบเลยเข้าไปฟังเลยนะครับสำหรับเพลงกลั้นน้ำตาออกมาเต้ยนะครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเพลงพระเอกวัดศิวดลเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงอยู่ในช่วงประมาณดึกๆเนาะค่ำๆหน่อย ประมาณทุ่มถึง2 ทุ่มไหมประมาณนั้นครับ อุ้มมิมเห็นปุ๊บก็เลยแคปเลยเมื่อวานนี้รีบแคปทันทีเลยนะครับเนาะ ดีใจด้วยดีใจด้วยแล้ววันนี้ก็ยังครองหนึ่งในมาแรงอยู่ยังไม่มีกระแสไหนมารบกวนแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะถึงคิวของน้องอุ๋งอิงแล้วกับการปล่อยเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะครับก็ขอให้แบบว่าโอ้โหแฟนคลับเนี่ยถล่มถล่มถล่มเลยนะครับเนาะถล่มไลค์ถล่มเม้นถล่มเชียร์ถล่มแชร์ขอให้น้องกับพี่วัดก็คือยืนคู่กันนะหนึ่งในมาแรงนะครับเนาะ เมื่อคืนนี้พระเอกวัดก็เข้าไป ถามอุ๋งอิงว่ารู้สึกยังไงน้องอุ๋งอิงก็ดีใจนะ นะครับเนาะแล้วน้องมีสัญญาอะไรไว้บ้างไม่รู้นะครับเนาะคนก็ไปทวงน้องกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมิมข่าวกระแสด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ